วันนี้แปลกตากันสักนิดนึงนะครับผมอยู่ที่วิลล่าป่าเหมี้ยงนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันครับผมอยู่ที่จังหวัด Lampang ครับตอนนี้อันนี้ยังไม่ได้เข้าห้องนะครับแค่เป็นมุมพักผ่อนก่อนนี่ ด้านนอกไปครับวิวได้แบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูห้องพักกัน โอเคครับปะเดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันปึ๊บ นี่มุมแรกที่เจอก็คือมีมุมนั่งเล่นเป็นถ้าเกิดว่าใครมีบ้านแบบเป็นคุณปู่คุณย่าเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นโซฟาเนี่ยต้องทรงนี้เลยนะครับอ่ะที่นี่จะไม่มีแอร์นะครับผมเพราะว่าอากาศเขาเย็นอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะมีพัดลมไอเย็นให้นะครับ แล้วก็เตียงเป็นแบบนี้ครับสบายๆแบบนี้ แถมเขามีเตียงเสริมให้ด้วยนะครับนะตอนนี้แต่ว่าเรานอนแค่2คนนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันนิดนึง นี่ ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้นะครับผมโซนเปียกก็เป็น rain shower นะครับผมโซนแห้งก็ถูกแยกสัดส่วนไว้อย่างดีนะครับ ก็ จะเห็นว่าห้องน้ำเนี่ยจัดการได้ดีนะครับคือต้องบอกว่าบรรยากาศ แบบนี้นะครับผมกับสถานที่จังหวัดแบบนี้เนี่ยค่อนข้างหาลำบากนะที่เป็นแบบนี้ก็อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับกับวิลล่า ป่าเหมี้ยง Lampang ครับ